ความสำคัญของแบรนด์คือตราสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ คือสัญลักษณ์ภาพลักษณ์ที่ได้ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อให้เป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ที่มีความเชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์ทำให้ธุรกิจในยุคดิจิตัลเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน และด้วยสภาวะที่มีการชะลอตัว จะทำให้การตลาดโดยเฉพาะผู้ค้าขายรายย่อยเต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆ ทำให้ธุรกิจอยู่รอดและสร้างกำไรนั้น ดังนั้นความแตกต่างหรือกลยุทธ์การค้าที่จะทำให้ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายนั้น สนใจที่จะเลือกซื้อสินค้าของเราถือเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะการทำให้แบรนด์ทำให้เป็นที่รู้จักจึงมีบทบาทต่อผู้บริโภคดังนี้ หนึ่ง แบรนด์ช่วยในการเพิ่มความจดจำ การจดจำนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากสำหรับการทำการตลาดในยุคปัจจุบัน เพราะด้วยการจดจำทำให้ผู้บริโภคสามารถตัดสินใจในการที่จะเลือกซื้อสินค้าแล้วก็บริการของเรา เพราะฉะนั้นถ้าสินค้าของเราและบริการของเราไม่มีแบรนด์ก็หมายถึงว่าสินค้าและบริการนั้นไม่มีตัวตนและไม่เป็นที่รู้จักในมุมมองของผู้บริโภค และถ้าเราไม่ทำแบรนด์ไว้ผู้บริโภคจะจำสินค้าเราไม่ได้ โดยเฉพาะหากเป็นแบรนด์เล็กๆ การมีแบรนด์จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ผู้ค้าและกลุ่มเป้าหมายได้ทันที สอง แบรนด์จะช่วยให้การตลาดง่ายขึ้น เพราะจะช่วยให้ลดขั้นการอธิบายตัวตนของสินค้าและบริการต่างๆ ว่ามีความแตกต่างอย่างไร ทำให้สามารถประหยัดเวลาในส่วนนี้ เราไม่จำเป็นต้องอธิบายมาก แต่การตลาดนั้นสามารถกำหนดได้ทันทีว่าต้องทำงานอะไรและอย่างไร เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพทางการตลาดมากขึ้นค่ะ สาม แบรนด์ช่วยในการออกแบบการสร้างอัตลักษณ์และนิสัยของแบรนด์ขึ้นมา เมื่อต้องการทำโฆษณาในการโปรโมทแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ หรือนามบัตรแนะนำธุรกิจ การมีแบรนด์นั้นจะช่วยสร้างอัตลักษณ์ตัวตนของบริษัท สามารถทำงานได้ง่าย เพราะสามารถอธิบายสิ่งต่างๆ ไปในทิศทางเดียวกัน และมุมมองเดียวกันคนที่ทำงานในอนาคตสามารถจะเข้าใจในตัวตนของบริษัท และออกแบบตามแบรนด์ที่มีต่อมาได้ไม่ยาก และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือประหยัดเวลาในการออกแบบ และช่วยประหยัดงบประมาณในการทำงานดีไซน์ สี่ แบรนด์ช่วยสร้างมูลค่าบริษัท มูลค่าของบริษัทนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินหรือรายได้ของบริษัทที่มีอยู่เท่านั้น แต่ชื่อของบริษัทสามารถสร้างมูลค่าต่างๆได้เช่นกัน ยิ่งแบรนด์มีชื่อเสียงมากแค่ไหน หรือมีความต้องการสูงมากแค่ไหนนะ ก็ยิ่งสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างมากมาย และให้แบรนด์มีอยู่ และการค่อยๆสะสมมูลค่าของแบรนด์ขึ้นไปมีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะถ้าสามารถสร้างมูลค่า สามารถสร้างกลุ่มผู้ใช้สินค้าและบริการมั่นคงขึ้นมา ย่อมทำให้แบรนด์มีคุณค่าเพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างเช่น โคคาโคล่า มีมูลค่าแบรนด์อยู่ที่ เจ็ดสิบส จุดหนึ่ง พันดอลลาร์สหรัฐ หรือแบรนด์อื่นๆ เช่น สินค้าแบรนด์เนม ที่มีมูลค่าชื่อเสียงแบรนด์ที่สูง เพียงแค่เอาโลโก้หรือชื่อแบรนด์ติดกับอะไรก็สามารถขายได้ทันที